รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ตั้งเป้าหมายนำพาประเทศไทยไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน โดยมีการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม สร้างความเป็นธรรมในการศึกษาโดยเฉพาะสำหรับผู้มีรายได้น้อย และกลุ่มผู้ด้อยโอกาส โดยให้ทุกภาคส่วนเป็นกลไก ขับเคลื่อนผ่านนโยบายรัฐบาลจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ที่ให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่ม และเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับประโยชน์ในทุกด้านอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค กระทรวงศึกษาธิการมีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นำพาประเทศไทยให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน โดยวิสัยทัศน์ของนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้กำหนดนโยบายสอดคล้องตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์และนโยบายของรัฐบาล จึงมอบหมายนโยบายให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินโครงการส่งเสริมโอกาส ความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา หรือพาน้องกลับมาเรียน โดยการบูรณาการระหว่างหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ดำเนินโครงการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชน เพื่อผลิตกำลังคนของประเทศ หรืออาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชน นักเรียนที่ตกหล่นจากการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคบังคับ รวมถึงเด็กนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้ได้ศึกษาต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแผนการดำเนินงานระยะที่หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการ แปดสิบแปด แห่งทั่วประเทศ สามารถรองรับนักเรียนเข้าเรียนในโครงการจำนวน ห้าพันสองร้อย คน วิทยาลัยการอาชีพบางปะกง ตั้งอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี แวดล้อมด้วยนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น นิคมอุตสาหกรรมเวลโกร นิคมอุตสาหกรรม ที เอฟ ดี ดำเนินโครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพ โดยมีความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน มากถึง หกสิบหก แห่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ซึ่งเป็นกลุ่มนักเรียนด้อยโอกาสทั้งภายในจังหวัดและต่างจังหวัด เข้าศึกษาในประเภทวิชาอุตสาหกรรม และประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาช่างยนต์ จำนวน สอง คน สาขาแมคคาทรอนิกส์ จำนวน หก คน สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จำนวน หนึ่ง คน สาขาการบัญชี จำนวน สาม คน และสาขาธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่
จำนวน ยี่สิบเก้า คน
และเป้าหมายในอนาคต สามารถรับนักเรียนเข้าร่วมโครงการได้ทั้งสิ้น จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน วิทยาลัยการอาชีพบางปะกง มุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีความรู้ และมีทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยจัดการศึกษาระบบทวิภาคี ห หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดกระบวนการดูแลนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการอย่างเป็นระบบ มีที่พักที่มีมาตรฐาน อาหารฟรี จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตที่หลากหลาย มีครูประจำหอพัก ดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นักเรียนได้รับความอบอุ่น เสมือนอยู่กับครอบครัว มีรายได้ระหว่างเรียน ผ่านโครงการหารายได้ระหว่างเรียน รายได้จากการฝึกอาชีพในสถานประกอบการ และมีงานทำทันทีเมื่อสำเร็จการศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบางปะกง พร้อมจะเป็นกลไกขับเคลื่อนภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา สร้างความเข้มแข็ง เสริมสร้างโอกาสในการแข่งขัน ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศ มุ่งสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนของประเทศไทยต่อไป